นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวล่างเนาะ มาดูสูตรในการคิดคำนวณนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งเท่ากับบวก0บวก1บวก1บวก4แล้วก็บวก3นะครับเนาะ เรามาเริ่มเลยนะครับเนาะ0บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับ0นะครับ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก0เป็น18บวก1เป็น19บวก1เป็น20บวก4เป็น24บวก3เป็น27นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก7 5 6 2ตัวล่างออก4 7นะครับหลัก10หน่วยล่างคือ4กับ7นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ4กับ7มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ7บวกกัน2ครั้ง14 14บวก4เป็น18นะครับ18บวก7เป็น25 25บวก0เป็น25บวก1เป็น26บวก1เป็น27บวก4เป็น31บวก3เป็น34นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก0 2 0 2ตัวล่างออก7 1นะครับหลัก10หน่วยล่างคือ7กับ1นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ7กับ1มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ0บวก7ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10 10บวก1ได้11 11บวก4ได้15 15บวก3เป็น18นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก1 6 9 2ตัวล่างออก8 5นะครับหลัก10หน่วยล่างนะครับคือ8กับ5นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8กับ5มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก1เป็น21 21บวก4เป็น25บวก3เป็น28นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก2 0 9 2ตัวล่างออก5 9นะครับ หลัก10หน่วยล่างนะครับคือ5กับ9นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ5กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก2เป็น20 20บวก5เป็น25บวก1เป็น26บวก1เป็น27บวก4เป็น31นะครับบวก1เป็น3บวก3เป็น34นะครับ เราก็ได้สถิติกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็เหมือนเดิมนะครับจับให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็จะได้นะครับ5 6 5 7 5 1 5 4 6 7 6 1 6 4 7 1 7 4แล้วก็14นะครับเนาะ สถิตินะครับฮานอย เด่น2ตัว ล่างวันที่31เนาะ นะครับเดี๋ยวสถิติรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลงให้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวลงสถิติฮานอยเสร็จก่อนนะครับน่าจะสายๆนะครับเนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับการรับชมนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ